ดีครับ <laughs> เอาอะไรก็
ได้มานะ ว้ายมากลุ่มนี้มาเข้าได้พอดีสิเพราะว่าพูดไปแล้วก็ยายครูบอกมาช่วงท้ายพอดีนะเลยอัดพร้อมกันเลย
โอ้ยหมาคุมนี่คือเฮาดีแม่เด้อวะบ่น่าเหรอบักไล่ๆนี่แล้วบ่ทั้งข้างคือกับปอมกานี่แหม
พ่อใหญ่สา เอาข้าวบ่ครับ เอาหยังบ่ไปเซเว่น
เอาน้ำหวานมากินก็ได้
น้ำหวานมันมีหลายชนิดเดะต้องระบุ
เหรอ <laughs> ชาลิปตัน
เอาชาเล็บตันบ่เอา
ชาลิปตัน
อ่า
ชามะนาว
ชาลิปตัน
พอห้าให้เงินไปแล้วบ่ อ๋อเออแล้วให้เงินไปแล้ว
ชามะนาว ชามะนาว
ชามะนาวแบบกดนะคะ
อ๋อแบบกด
ใช่
อันนี้แบบขวด
เอาหยังบ่ครับ
บ่
ลิปตันขวด
โอ้ยหมาคุมนี่คือเฮาดีแม่เด้อวะบ่น่าเหรอบักไล่ๆนี่
เอา
โอ้ยหมาคุมนี่คือเฮาแม่มันดีแท้ <laughs> โอ้ยหมาคุมนี่คือเฮาแม่มันดีแท้เหรอ บ่กว่าหน้าบักไล่ๆนี่ ปราบสวงมึงจักบาทซะเนาะ
เออ
แล้วบ่ทั้งข้างคือกับปอมกานี่แหมมันยังกล้าเฮาอยู่บ่ตรงนี้ว่า นี่แม่นี่แม่ แซ่
เออ
ปราบสวงมึงจักบาทซะบ่เหรอนี่แม่นี่แม่ โอ้ยกูว่ามันกระปอมกามันยังสิกล้ามากัดกูอยู่บ่นี่แม่นี่แม่ ไป
เส
เส
<laughs> เลยมาตรงนี้เสเนี่ย
อะไรมาบ้านเขาต้องเสีย
แม่งเอ้ยบักนั่งเหรอ หึ หึไอ้
เอานี่ดึกเกินนี้จะมาเด้อเดี๋ยวจะเอาเสียงมาเองเลย กดแมงเว้ยบอกนั่งเหรอ
แม่มึงเอ้ยบักก็นั่งเหรอคือมึนคือหยาบแถววะ เป็นไดมึง
เอ็งบ่
นี่เป็นไรมึงเก่งบ่
เป็นไดมึงเก่งบ่ มาอีกแม่มาอีกแม่
เอาเอาไว้เอา
มาอีกแม่มาอีกแม่มึงมึงบ่จื้อบ่มามามา นี่หมาไผวะ
ภาษาอะไรมาสิ นี่ละ
อะไรมาสิคือเป็นเรื่องเป็นเล่าวครับ บ่ถือบ่ถือเว้ย มาใส่ละ บ่กี่หินนี่ใส่วะ โอ้ยหมาคุมนี่คือโอ้ยหมาคุมนี่คือเฮาแม่มันดีแท้เหรอ บ่กว่าหน้าบักไล่ๆนี่ ปราบสวงมึงจักบาทซะบ่เหรอนี่แม่นี่แม่ โอ้ยกูว่ามันกระปอม กามไล่นี่ปราบสวงมึงจักบาทซะบ่เหรอ นี่แม่นี่แม่ โอ้ยกูว่ามันกระปอมกามยังสิกล้ามากัดกูอยู่บ่นี่แม่นี่แม่ ไป มันจูบปากมันไม่ต้องแปลเด้อ มันมันเอิ้นอ่ะนะมันเอิ้น ต้องเส
กัดกูอยู่บ่นี่แม่นี่แม่ ไป
อันจุดจุดจุดเบา
นี่แม่นี่แม่ไป ไป เฮ้
มันก็น่าคือหยาบคือมึนแท้วะ
อะไรมาจื้อเลย
นี่แม่นี่แม่ไปเฮ้แม่มึงเอ้ยบักก็น่าเหรอ มึนคือหยาบแท้วะ
เสียง เสียงหมาเอ๊ะ
เป็นไดมึงเก่งบ่
เสียงแต่เสียงนี่ก็เห็นบรรยากาศแล้วเนาะ
อืม
ไม่
เสียงเห็นบรรยากาศเลยดิ
ฮะ
ฟังเสียงก็เห็นบรรยากาศเลยนะ
อืม
เก่งบ่มาอีกแม่มาอีกแม่ มึงบ่จื้อบ่มามามา เฮ้ย มาไผวะ
บักเกิมไม่เกิม บักเกิม ว่าคือมีคือมีหรอวะ
อืม
กึมเอ้ยกึม กึม บักกึม ห่วย คือมีคือมีแท้วะ
นี่หรอวะเจ้าผู้ไปใส่เขาไปเห็นไผจะคน บักเกิม บักเกิม
ว้ายหอมตายยังไง
แม่พูดไปใส่ก็มีก็มี เอ๊ะพูดไปใส่ก็บ่เห็นไผจะคน
ยายผู้ไปใส่คือผู้เห็นไผจักคน บักเกิม บักเกิม
<laughs> เอา
โอ้
เอา กูว่ามึงไปใส่แหมมึงเฮ็ดหยังแล้วนี่
ยายผู้ก็มีช็อกกี้ครับพี่น้อง
เอา เอากูว่ามันมึงไปใส่ไหม
เอ้ากูว่ามันมึงไปใส่แหมเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้คือมีอิ่มซิมอยู่
นั่นแหละ
เอามึงนอน
เอานอน
เอ้ามึงนอน นอนเว้น
อ่าจนว่าแต่เว้นเพศจะมาตื่นอยู่ มึงก็นอนได้นอนดีแท้บักฮามึง
ป๊าด
ปาดจนว่าตะเว้นเพศล่ะมึงยังบ่ตื่นอยู่ มึงคือนอนได้นอนดีแท้บักห่ามึง
ว้าย
เสียงจิ้งหรีดมาพอดี
ทำไมล่ะอ่ะ
<laughs> ปาดจนว่าตะเว้นเพศล่ะมึงยังบ่ทันตื่นอยู่ มึงคือนอนได้นอนดีแท้บักห่ามึง ยายผู้มาถ่าเขาคิ้วพี่น้อง
ยายพูดเข้าไปนี่บทสิหลายเด้
ยายผู้ที่สิบดเยอะเด้
อืมอืม
บทหลายเพราะว่า มันจะเป็น เกี่ยวกับ ผีมากินไส้แห่ล่ะบัดนี้
ว้ายเป็นตาย้านครับ
เขาก็สิซ่าสิลือล่ะ
หันไปทางยายผู้ได้ยังหน่อยครับ
เขาก็สิซ่าสิลือแล้วว่า
ยายผู้บทหลายเลย
ยายผู้นี่ เป็นปอบเป็นหยังไปจังซี้นะ
อืม
สาวกุหลาบครับ
แล้วกุหลาบมันก็ตื่น
จะเห็นหน้าบ่เห็นหน้า หอกระตือนครับตาสลึมสลือ นอนอิหยังกินบ้านกินเมืองแท้
ว้าย
อืม
กันผู้เฒ่าสมัยแต่เก่าเนี่ย นอนนี่ยังกินบ้านกินเมือง
บ้านสแต็กบ้านสแต็กเมืองว่าซะ
สมัยเก่า
ก็มีงีบบ้างค่ะเพราะว่าเฮ็ดงานยามคืน
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ตีสองพู้นเดะ
พูดนะ
ออกจากสตูนี่ ดึกเติบอยู่
มื้ออื่นเมื่อคืนนี่ก็นอนบ่เดึก ตีหนึ่ง
โอ้บ่เกินตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งบ่เลิก
บ่เดึกกันได
นะหาทุ่มหกทุ่มนี่
<laughs> ก็ว่าเดึกแล้ววะ
บ่แห้งแล้ว
ห้าทุ่มหกทุ่มก็ว่าเดึกแล้วเด้
คือไม่เกิมเกิมบักเกิม
บักเกิมไม่เกิม
เกิม
บักเกิม
บักเกิม
ว่าคือมีคือมีหรอวะ
ห่วย คือมีดคือมีแถวะ
ยายผู้ไปใส่เขาไปเห็นไผจักคน
ขยับ
บ่เห็นไผจักคน บักเกิมบักเกิม
ว้ายห้องตายยังไง
เอา
เอา
เนี่ยเสียงลูกชายเราลูกชายเจ้า
กูว่ามึงไปใส่แหมมึงเฮ็ดหยังเอานี่
กูว่ามันมึงไปใส่แหมเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้คือมีอิ่มซิมอยู่เอ้า
นอนนั่นแหละ
เป็นนางเลยล่ะคือ
หน้าตาบ่ เนาะก็เจ้าบ่เห็นว่าย่างเขายังออกอยู่
เอามึงนอนปาดจน
เอา มึงนอน
เออ
ย่างเขายังออกอยู่หั่นเจ้าบ่เห็นบ่ <laughs> หน้าตาเป็นจังได๋
เออ
ป้าจนว่าตะเวนเพศเลยจะมาตื่นอยู่
ปาดจนว่าตะเวนเพศล่ะมึงยังบ่ทันตื่นอยู่มึงคือนอนได้นอนดีแท้บัก
มึงก็นอนได้ตอนดีแท้บักห่ามึง
ห่ามึง
ว้ายกูก็เมื่อยเนาะไปภูตั้งสิบมื้อบ่ได้นอนจักคืน
บ่ได้นอนใส่เนาะเมื่อเราโกนสูดสูดอยู่บักห่ามึง
ห่วย เสียงผู้
บักห่ามึง
ว้ายกูก็เมื่อยเนาะไปภูตั้งสิบมื้อบ่ได้นอนจักคืน
บ่ได้นอนใส่เนาะเมื่อเราโกนสูดสูดอยู่บักห่ามึง
บ่ได้นอนซะเนาะ
บ่ได้นอนไสเนาะ ละหมาตัวใดโกนสูดๆอยู่หั่น
โอ้ย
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 มึงอยู่กับไผเดี๋ยวนี้ เอายายพูดเลยสั่น
มึงอยู่กับไผเดี๋ยวนี้ เอ้ายายพูดเด้สัน
กลับมาฮอดบ้านแล้วนอนหลับปานตายเนาะบักห่ามึงเอ้ยโอ้ย
กลับมาฮอดบ้านแล้วนอนหลับปังตาย
ลิปตันบ่มีชามะนาวแหมมันเป็นเขาสาขานี้เหลือแต่พวกชามะลิชาไทย
บ่
สองสาขาใหญ่
บ่เป็นหยัง
ยังก็ลืมแล้วว่าหั่น
กลับมาฮอดบ้านแล้วนอนหลับปานตายเนาะบักห่ามึงเอ้ยโอ้ย
กลับมาฮอดบ้านละนอนปานตายเนาะมึงเนาะโอ้ย
ก็ว่าไปแล้วมึงก็ได้เนาะ
ก็ว่าไปเนาะมึงก็ได้เนาะ
ก็ว่าไปเนาะมึงก็ได้
โอ้ยสวอสวอสวอเรื่องมันผ่านไปแล้วล่ะ
โอ้ยสะบอกสะบอก
โอ้ยเศร้าเว้าเศร้าเว้า เรื่องมันผ่านไปและล่ะ เรื่องร้ายก็สิกลายเป็นดี
คันบ่มีมึงหันย่านจับเสือคำพาบ่ได้อยู่ดอกมึงฮู้บ่
คันบ่มีมึงหั่นย่านจับเสือคำพาบ่ได้ดอก บ่ได้อิหยังอยู่ดอก
บ่ได้ดอกบ่ได้อยู่ดอก
คันบ่มีมึงหั่นย่านจับเสือคำพาบ่ได้อยู่ดอก
มึงหูบ่
มึงฮู้บ่
หันย่านจับจับเสือคำพาบ่ได้อยู่ดอกมึงฮู้บ่ เอาก็มึงเป็นคนตอกแรกคันเกียรติเนาะ
เออแม่นอยู่เดะล่ะกูนี่แหล้วตัว
เอ้าก็มึงเป็นคนตอกไว้คันเกียจเนาะ
เอ้าก็มึงเป็นคนตอกไล่ขั้นเกตเนาะ
ก็นั่นแล้ว โอ้ยเอาละเอาละ มึงกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ก็นั่นแหล้ว
ก็นั่นแหล้ว โอ้ยเอาละเอาละ เออแล้วมึงกินข้าวแล้วบ่นี่ กินข้าวจังได้ <laughs> มันก็ตื่น
อืม
<laughs>
ผ่านไปและล่ะ
อืมแต่ว่าสั่งเขาว่าคั่นเนี่ยเอาน้ำหวานว่าซั่น
คันบ่มีมึงหั่น ย้านจับเสือคำพาบ่ได้ดอก
<laughs> สั่งมาคั่นเนี่ยว่าเอาน้ำหวาน <laughs>
หวานน้อยค่ะ
เอออันนี้อันนี้หวานน้อยเด้ น้ำตาล
คันบ่มีมึงหั่นย้านจับเสือคำพาบ่ได้อยู่ดอก
น้ำตาล ห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์
<laughs> งดได้ก็งด อันงดบ่ได้ก็ ลูก
งดได้ก็งดงด
อาจจะไปซื้อกูก็ฝากนะ
งดบ่ได้ก็ งดบ่ได้ก็ค่อยสับวางเอา อืมบ่ต้องต่อเนื่องหลาย
อาจจะไปซื้อก็ฝากแน่
เพราะว่า คันเราบ่ได้ใช้พลังงานนี่มันสิเก็บสะสมไปเป็นแป้ง
ว่า
อืมความหวานเนี่ย
กูนี่แหล้วตัว
ก็นั่นแล้ว
คันเราบ่ได้ใช้พลังงาน
อืม
ของความหวานไปมันสิเก็บสะสมตัวนั้นที่เราใส่บ่เบิดนี่ไปเป็นแป้งออกไป
อืม
เป็นเนื้อเป็นหนังเราเดออกไปทางข้างนี่เปดออกไป
อืม บอกกระทบ
เพราะว่าเราต้องออกกำลังกายเด้ต้องออกกำลังกาย
เอาอัด
หืม
ใกล้ละใกล้สิเบิดละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้า
จักแล้วกระสั้นก็แสดงว่าแต่เช้ามานี่มึงหัวกระตื่นนี่บ่
จักแล้ว
จักแล้ว ก็สั่นก็แสดงว่าเศร้ามามึงหัวกระตื่นนี่แม่นบ่ จักแล้ว ก็สั่นก็แสดงว่าเศร้ามามึงหัวกระตื่นนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ยเนาะที่แม่นมึงสบายคักเนาะ
โอ้ยเนาะจะเป็นมึงสำบายคักเนาะ
โอ้ยเนาะจะแม่นมึงสำบายคักเนาะ
ก็นี่ล่ะกูมาเอิ้นมึงเนี่ยย้อนว่ากูสิพามึงไปเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ
ก็นี่ล่ะที่กูมาเอิ้นมึงนี่ ย้อนว่าสิพามึงไปเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ
ขึ้นภู
ขึ้นผู้
ขึ้นภู
ขึ้นภู
ว้ายมาสร้างว่าเด้อมึงจะขึ้นมากูสิไปนำมึงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไม่กดตีนเลยกึ่ม ลูกไส้จับ
โอ้ยกูบ่เล่นซื่อๆดอกฮามึงกูว่าจะมาชวนมึงไปเฮือนพยาบาล
โอ้ยกูบ่เล่นที่สุดดอกฮาม
โอ้ยกูเว้าเล่นซื่อๆดอกบักห่ามึง กูว่าสิมาชวนมึงไปบ้านผู้ใหญ่บ้านซะดิเดี๋ยวนี้เอาไปเฮือน
เฮือน
กูว่าสิมาชวนมึงไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านซะดิเดี๋ยวนี้ ไปไปไป
กินข้าวกินน้ำตัวบักนี่แหม
ไปกินข้าวกินน้ำตัวบอกนี่ไหม
ไปกินข้าวกินน้ำตัวบักอันนี้ไหม
เออสาวราตรีลูกสาวเราหันออกลูกแล้วตัว
เออ สาวลาตีลูกสาวเล่าหั่นออกลูกแล้วตัว
กูสิพาไปกินต้มไก่ปะ
กูจะพาไปกินต้มไก่ปะ
กูสิพาไปกินต้มไก่ปะปะ
เอามึงสิถาเราเฮ็ดหยัง
เอามึงสิทาเราเฮ็ดหยัง
โอ้ยเนาะเอาอีกแล้วเนาะตะกี้มึงบ่ได้อยู่บ้านดอนแคนกูคือบ่เห็นเราถามหามึงจักเทื่อซั่น
เอาโอ้ยเอาอีกแล้วเนาะ แต่กี้มึงบ่ได้อยู่บ้านดอนแคนกูก็คือบ่เห็นเราถามหามึงจักเทื่อสั่น
โอ้กะยาเราล่ะเอิ้นหาบ่เห็นล่ะก็แล้วตัว
โอ้ก็อย่าแล้วล่ะ เอิ้นหาบ่เห็นล่ะก็แล้วตัว
โอ้ยเนาะมึงก็ได้เนาะใหญ่ปานนี้เรายังสิมาให้กันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะมึงก็ได้เนาะ ใหญ่ปานนี้แล้วยังสิมาให้กันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออเว้าเรื่องเหตุการณ์เหตุงานนั่นมึงสิเอาจังไดล่ะ
เออ เว้าเรื่องเหตุการณ์เหตุงานนั่นมึงสิเอาจังไดล่ะ
โอ้ยเนาะ
ที่แม่นมึง
แม่นมึงสบายคักเนาะ
เอาผู้ชายกูเฮ็ดหยัง
ก็นี่ล่ะ
ก็นี่ล่ะกูมาเอิ้นมึงเนี่ยย้อนว่ากูสิพามึงไปเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
ไปทางไหนล่ะ
ขึ้นผู้
ว้ายมาสร้างว่าเด้อ
ว้ายเลย
กูสิไปน้ำมึงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว้ายเนาะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยซื้อดอกหามึงว่าจะมาส่วนมึงไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
เอาไปเฮ็ด
สอง
เฮ็ดหยัง
ว่าจะมาส่วนมึงไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านแต่เดี๋ยวนี้
เอาไปเฮ็ดหยังเรียกงานกันแล้ว
ไปกินข้าวกินน้ำน้ำตัว
เขากินน้ำตัวบักอันนี้ไหม
โอ้
เออสารติ
เออ
ยับไป ว่าสิบ่ยับแล้วดิ ยับคือเก่า
โอ้สุดนี่ยาวเลยครับพี่น้อง สุดนี่ยาวครับว่ามันสั่นๆบ่แม่นครับ ยาวเล็กเลย สองทุ่ม
แล้วบนอ่ะดิ
ไปกินข้าวกินน้ำตัวบักอันนี้ไหม
โอ้ไปกินข้าว
เออสาวลาตีลูกสาวเล่าหั่นออกลูกแล้วตัว
โอ้
โอ้ไล่ตา
กูจะพาไปกินต้มไก่
เออคันมาจังสัน คันมาจังสันนั่นคือ เดี๋ยวถ้าอีเมลมาก่อน
เอามึงสิถามเราเฮ็ดหยัง
เราเฮ็ดหยัง
เลิกแล้วจุลมา
คือน้องบ่เห็นดิ อย่าเราเป็นห่วง
เขาไปเห็นกูจะถามหากู
โอ้ยเอาอีกแล้วเนาะตะกี้ เนาะ
แต่กี้
ตะกี้มึงบ่ได้อยู่บ้านดอนแคนกูก็บ่เห็นเราถามหามึงจักเทื่อสั่น
จักเทื่อ
โอ้ยอันนั้นกูก็อยู่ไกลเนาะเราก็หูจักอยู่ไหมเราไปหาเราอยากได้กินครับเฮ้ยอันนั้นกูก็อยู่ไกลเนาะเราก็หูจักอยู่ไหมเราไปหาเราอยากได้กินครับมาเราเสียเงินหากูได้บาทนี่
โอ้กะยาแล้วล่ะ เออหาบ่เห็นหลังแล้วตัว
จะให้กูนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยเนาะเนาะใหญ่ปานนี้แล้วสิมาให้กัน
ไอ้ ยังสิมาให้กันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออ เออบ่เรื่องเฮ็ด การเฮ็ดงานน่ะ
เรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นมึงสิเอาจังได
แล้ว
ต้องแบ่งประสาทเป็นสองเป็นสามชั้น
ช่วงนี้
ค่อนข้างที่สิ ส่วนเสียห้าส่วน
ได้ผู้กำลังรับครับ
ยายผู้ถา
ถามาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับ
เรื่องเหตุการณ์เฮ็ดงานนั่นมึงสิเอาจังไดล่ะ
ก็บ่เอาจังไดแล้วไม่ยังสิว่าหยัง
บ่คันมึงสิเฮ็ดงานหั่นกูสิพามึงเข้าไปโรงงานไปหาบักเก็ต
เอ้านี่คือแดงยังคือ
อืมคือแดงเหรอ เป็นไปได้จังไงแดงกี่คือ
เอามามึงหัวกระตื่นนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ยเนาะจะแม่นมึงสำบายคักเนาะ
เอาผู้ชายกูเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ก็นี่ล่ะที่กูมาเอิ้นมึงนี่ย้อนว่าสิพามึงไปเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ
ไปทางไหนล่ะ
ขึ้นภู
ว้ายมาสร้างว่าเด้อมึงจะขึ้นมากูสิไปน้ำมึงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดงานนั่นมึงสิเอาจังไดล่ะ
ก็บ่เอาจังไดแล้ว
บ่คันมึงสิเฮ็ดงานหั่นกูสิพามึงเข้าไปโรงงานไปหาบักแก้ว
บอกว่ามึงเสียงาน
บ่คันมึงสิเฮ็ดงานน่ะกูสิพามึงเข้าไปโรงงานไปหาบักแก้ว
โอ้ยเนาะบักกึมเอ้ยเนาะมึงก็ได้เนาะมึงสิไปสมัครเฮ็ดหยัง
อืม
โอ้ยเนาะบักกึมเอ้ยมึงก็ได้เนาะมึงไปสิมึงสิไปสมัครเฮ็ดหยังไปนำกูนี่เขาก็ให้เฮ็ดโลดแล้ว
ผู้ใหญ่หันปลดดงซาได้ก็ย้อนมึงย้อนกูนี่ตัว
อืม
ผู้ใหญ่หาญปลดดงซาดได้ก็ย้อนมึงย้อนกูนี่ตัว
ยุ่ง
ย้อนกูนี่ตัว
ยุ่งหั่นละ ไปเป็นไม้
ก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันแล้วตัวมันสิไปขึ้นอิหยังยาก
ก็บอกว่ามันสองตัวเนาะก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็แล้วมันสิไปคิดยากเฮ็ดหยัง
อืม ก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำ
ก็แล้ว
<laughs> มีตัวอยู่เอาตัวได้ใส่ดีจ้ะ
ก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็แล้วตัว
ยังมีตัวอยู่เด้
<laughs>
ก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็แล้วตัว
เออสิก็ได้มันสิไปคิดยากหยัง
ก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็แล้วตัวมึงสิไปคิดยากหยัง
อืม
เกี่ยวมันก็บอกให้กูมาเอิ้นมึงอยู่แต่เมื่อวานนี่แล้วกูมาบ่เห็นมึง
บักแก้วมันก็บอกให้กูมาเอิ้นมึงอยู่
บักแก้วมันก็บอกให้กูมาเอิ้นมึงอยู่ตั้งแต่มื้อวานนี่กูมาก็บ่เห็นมึง
มายามไหน
ยามเที่ยงจังซี่แล้ว
ยามเที่ยงจั่งซี้แหล้ว
ก็ยามเที่ยงจังซี่แหล้ว
พูดว่า
สิแม่นก็บ่จักแล้วมาเอิ้นหาไผก็บ่ได้ยินแหมมื้อนี้กูก็เลยมาส่องเบิ่งมึงอีกซั่นดอก
สิแม่นก็บ่จักแล้วมาเอิ้นหาไผก็บ่มีเว้ย
เอิ้นยะมาเอิ้นมาเอิ้นหาไผก็มิดอิ่มสิมจั่งซี้ดีกว่าว่ามื้อนี้กูเลยมาเอิ้นมื้อนี้กูเลยมาส่องมึงอีกซั้นดอก
มาเอิ้นหาไผก็บ่เห็นเว้ยมื้อนี้กูก็เลยมาส่องเบิ่งอีกซะดอก
โอเค
เบิ่งมึงอีกซั่นดอกไปกินข้าวกินน้ำเฮือนผู้ใหญ่บ้านก่อนปะแล้วล่ะก็กูสิพามึงไปโรงงาน
อืมกินข้าวกินน้ำ
ไปกินข้าวกินน้ำเฮือนผู้ใหญ่บ้านก่อนปะแล้วแล้วก็สิพาไปเบิ่งโรงงานล้างคอกันสักหน่อย
ที่จริงแล้วพ่อใหญ่สานี่ต้องน้ำยาล้างเชฟอัน
ผิดศีลไหม
ข้าวหอม
ว้า
จะว่าหยัง
ข้าวบ่คันมึงสิเฮ็ดงานน่ะสิพามึงเข้าไปโรงงานไปหาบักแก้ว
ไปสมัครบ่เพิ่นสิเอากูอยู่บ่ล่ะ
โอ
โอ้ยเนาะบักกึมเอ
้ยเนาะบักกึมเอ้้ยมึงก็ได้เนาะมึงไปสิ
ยเนาะมึงก็ได้เนาะ มึงสิไปสมัครเฮ็ดหยัง
มึงสิไปสมัครเฮ็ดหยัง
ผู้ใหญ่หันปลดดงซาได้ก็ย้อนมึง
ก็ย้อนมึงย้อนกูนี่ตัว
มึงย้อนกูนี่ตัว ก็บอกว่าสิ
บอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็แล้วตัว
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันแล้วตัวมึงไปขึ้นอิหยังยาก
มึงสิไปคิดยากหยัง
จักแล้วกูก็เกรงใจเพิ่นเนาะก็สิว่ากูเด็กเส้นอีกละ
เด็กเส้น
บักแก้ว
แก้วมันก็บอกให้กูมาเอิ้นมึงอยู่
แต่เมื่อวานนี่แล้วกูมาบ่เห็น
กูมาก็บ่เห็นมึง
มายามไหน
ยามเที่ยงจังซี่แล้ว
แต่ยามเที่ยง
โอ้ยถอยไปสั่น ว่าสิบ่ถอยแล้วนะ นี่หยัง
แก้วมันก็บอกให้กูมาเอิ้นมึงอยู่
แต่เมื่อวานนี่แล้วกูมาบ่เห็น
กูมาก็บ่เห็นมึง
มึงมายามไหน
แต่ยามเที่ยงจังซี่แล้ว
ว่าบ่แม่นกูไปในบ้านพุ่นบ่
สิแม่นก็บ่จักแล้ว มาเอิ้น
สิแม่นก็บ่จัก
มาเอิ้นหาไผ
มาเอิ้นหาไผก็บ่
กูก็เลยมาซอง
มื้อนี้กูก็เลยมาซองมึงมึงอีกซั่นดอก
ไปกินข้าวกินน้ำผู้ใหญ่บ้านก่อนปะ
แล้วล่ะกะ
ก็สิพาไปเบิ่งโรงงาน
มาเด้อีแม่มาพอดีตอน
งับไปบ่เนี่ย อีกยกหนึ่ง
อีกยกหนึ่ง ก่อนปะแล้วแล้วก็สิพาไปเบิ่งโรงงาน
มาเด้อีแม่มาพอดีตอน
อืม <coughs> ยกหนึ่งอีกยกหนึ่ง
ห่วยยายผู้ได้หยังกินเดี๋ยวนี้
โอ้ยยายผู้
ห่วยยายผู้ ได้หยังกินเดี๋ยวนี้
โอ้ตำบักหุ่งบ่
โอ้ตำบักหุ่งบ่
โอ้ตำบักหุ่งว่าติ
โอ้ยว่าสิพาบักอันนี้ไปโรงงานนี่ล่ะ
โอ้ยว่าสิพาบักอันนี้ไปโรงงานหั่นละ
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปเนาะ
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปเนาะ
ยังอยู่ จังว่ามาหามันนี่ล่ะ
ยังอยู่ จังว่ามาหามันนี่ล่ะ
พักเกษตรบ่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 ยากดอกสิพากันไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านอยู่
บ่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 อยากดอกสิพาไปเงินพยาบาลเนี่ย
บ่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 ยากดอกสิพากันไปกินอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านอยู่
แม่น
แม่น
คือว่าจังซั่นล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน เออ
เออแม่นก็ได้
โอ้ยสิไปบอกหยังยากเนาะยายผู้เอ้ยเขาให้ได้บอกกับเอิ้นมันเดี๋ยวนี้
โอ้ยสิไปบอกหยังยากเนาะยายผู้ เขาหันได้บอกข่อยมาเอิ้นมันเดี๋ยวนี้
โอ้
ว่าจะพากันไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านซะก่อนไม่สิเขาไปโรงงานซั่นดอก
ว่าสิข้า ว่าสิพากันเข้าไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านซะก่อนจังสิออกไปเบิ่งโรงงานซะดอก จังสิออกไปเบิ่งโรงงานซะดอก
บ่ก็ว่าจังซั่นล่ะว่าจะพามันไปกินต้มไก่นำผู้ใหญ่หารเสียเดี๋ยวนี้
ก็ว่าจังซั่นล่ะว่าสิพามัน ว่าสิพามันไปกินต้มไก่นำผู้ใหญ่หารเสียเด้เดี๋ยวนี้
ล่ะบ่นี่ยังก็จังว่า
ยังก็จังว่า
ยังก็จังว่า
เออไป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 จะนั่งถ่ายอยู่นี่ละสั่น
เออไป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  มันคือหลายไปใช่ปะ เออไปไปไปกูสินั่งทาอยู่นี่ละสั่น มีตีปึงปะ ฟังดู
เอาไหม
วางเด้อ
เออไปไปไปกูสินั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะสั่น
เออไปไปไปกูสินั่งทาอยู่นี่ละสั่น โอ้ย ลิ้นกับพ่อลิ้นครับอันเดียวมาของได้ยังไง
อีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึงครับอีกหน่อยนึง
สองคนแม่กับลูกนี่ อันหมู่เจ้าสองคนแม่กับลูกนี่เป็นแม่ลูกกันอีหลีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ยายผู้
เป่าเล่งอัดเอาแต่เสียงเจ้าของเลยกัน
แม่น
อันหมู่เจ้าสองคนแม่กับลูกนี่เป็นแม่ลูกกันอีหลีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ยายผู้
อันหมู่เจ้าสองคนแม่ลูกนี่มันแม่ลูกกันอีหลีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ยายผู้
เจ้ากับบักกึมสองคนนี่มันแม่ลูกกันอีหลีอยู่บ่
เจ้ากับบักกึมสองคนนี่มันแม่นแม่ลูกกันอีหลีอยู่บ่
จักแล้ว แม่ผัดเว้าเล่าลูกผัดเว้าย่อบาดนี่จักจังไหนดอกเว้ยหมู่เจ้านี่
จักแล้วแม่เพิ่นเว้าเล่า จักแล้วแม่ผัดเว้าเล่าลูกผัดเว้าย่อบาดนี้
จะเป็นจังไดดอกหมู่เจ้า
จักเป็นจังไดดอกหมู่เจ้าก็ได้ สิมีนี่อีกมันสิหลายนี่คน
หน้าตาก็บ่คือกัน ลูกผัดขาวแม่ผัดดำบาดนี่
หน้าตาก็บ่คือกันลูกผัดขาวแม่ผัดดำบาดนี้ นี่จังมาบาดนี้
อืม จะมีนี่
โอ้แสดงว่าลูกก็ได้พ่อเบิดตัวสั่นเอา
โอ้ แสดงว่าลูกก็ได้พ่อเบิด
ตัวสั่น
แสดงว่าลูกก็ได้พ่อเบิดตัวสั่น
เอาอาบน้ำจังไหนมันก็แล้วไว้แท้
อืม
เอาอาบน้ำจังไดมึงคือแล้วไว้แท้
โอ้ยกะจักละ
โอ้ยกะจักละ
อ่านแบบเร่งด่วนนะบ่ต้องฟังเนื้อหา
บ่ต้องฟังนะ
เส้นหมูเตี้ยมือพุ่นบ่เกิม
สิ้นมุดแต่มือพุ่นบ่กึม
สิ้นหมูแต่มือผุดบ่กึม
บักกึม
ไปไปสันเฮาไป ไปคนได้แม่ผู้เออว่าจังซั่นละ
ปะปะจันเฮาปะไปกันได้ไหมผู้
ป้าป้าสันเฮาไป ไปก็เด้อแม่ผู้
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
เออเพิ่นว่าจังซั่นละ
โอเค
จบแล้วครับพี่น้องครับว้าดเกือบบ่รอดครับ มื้ออื่นยังมาแก้ครับพี่น้อง
เอาแบบเร่งด่วนค่ะเร่งด่วน
แบบเร่งด่วนมื้ออื่นยังมาแก้ครับอืม
มื้ออื่นวันเสาร์เป็นมื้อแก้งานค่ะ
<laughs> มื้ออื่นยังมาแก้ เดี๋ยวพฤติกาไว้ให้ อ่าขอบคุณทุกการรับชมนะครับ จังพอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ดึงดึงดึง
พ่อใหญ่สาอยู่ในกลุ่มหรอมั้ง
อืมอืมอืมดึง
ฮะ
ดึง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 
พ่อใหญ่สา พ่อใหญ่สาอยู่ในกลุ่มหรอบ่
บ่ได้อยู่
กลุ่มสมาชิก